ไปครับพี่เสรีภาพนะครับทักษิณกับฮุนเซนรวมหัวกันเล่นละครกัดกันหลอกคนไทยที่แท้แอบแลกผลประโยชน์ <laughs> พี่น้องรู้ไหมครับว่าในระหว่างที่คนไทยกับคนเขมรทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยมันก็มีนักการเมืองไทยบางกลุ่มบางพวกซึ่งเป็นนักการเมืองไทยคนรุ่นใหม่นะครับได้เดินทางไปในประเทศเขมรแล้วก็ไปโอ้ไปอะไรคุยกันในรัฐสภาเขมรมีการถ่ายรูปคู่กันแบบน่าชื่นตาบาน นี่คือนักการเมืองไทย ผมบอกตรงๆเลยครับว่านี่คือนักการเมืองไทยเขาหวังแค่ผลประโยชน์เขาอย่างเดียว ประเทศชาติบ้านเมืองผลประโยชน์ของพื้นแผ่นดินไทยเป็นยังไงช่างหัวมันแต่ถ้าเป็นผลประโยชน์ของตัวเองเอาหมด นี่คือนักการเมืองไทยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว เราต้องคิดใหม่ทำใหม่ได้แล้วครับคนไทย อ้าวพี่ดอนบอกว่า ข่าวออกมาทุกวันเขมรกลัวจนหัวหดแต่สิ่งที่เห็นมันไม่จริงเลยมันกลับเดินเข้ามาท้าทายตั้งฐานทัพนี่หรือ อะไรที่บอกว่าเขมรกลัวจนหัวหด พี่น้องรู้ไหมครับว่าถ้าเกิดว่ารบกันจริงๆเนี่ยนิสัยของเขมรกัมพูชาเนี่ยนิสัยของเขมรตำเนี่ยพวกเขมรตำเขมรลุมเนี่ย มันเป็นคนใจเสาะนะครับคนตาขาว ถ้าเกิดว่ามันได้เปรียบเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันได้เปรียบนะครับเอาพี่ตุ๋ยพระองค์ดำ ขอให้คุณกระเพราสู้ๆขอบคุณครับ <laughs> ถ้าเกิดว่ามันได้เปรียบเนี่ย ยิ่งมีอะไรที่มันทำให้พอมันทำอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นวีรบุรุษเนี่ยมันจะเอาครับมันจะเอามันจะได้ใจมันจะฮึกเหิม ถ้ามันได้เปรียบเนี่ยมันจะฮึกเหิมยิ่งมีคนหนุนหลังของมันเต็มที่อย่างไอ้เขมรไอ้ทหารเขมรอย่างไอ้เท่าต่างๆหรือว่าไอ้คนใครก็แล้วแต่ที่มาชี้หน้าด่าทหารไทยน่ะ ถ้ามันทำออกมาแบบนี้แล้วเจ้านายของมันหนุนของมันเต็มที่ดันของมันเป็นวีรบุรุษของแผ่นดินเนี่ย มันยิ่งจะทำแบบนี้เรื่อยๆมันยิ่งจะได้ใจ มันยิ่งจะได้ใจนะครับพี่น้องครับ ทหารเขมรยิ่งเป็นโอ้ยิ่งกล้ากับทหารไทยมันยิ่งได้เป็นวีรบุรุษ แล้วเมื่อมันเป็นแบบนี้มันก็จะเป็นการ ทำตามไอ้ลอกเลียนแบบกันเกิดขึ้นมา แต่ถามว่ามันได้ใจมันเก่งกล้าสามารถแต่เฉพาะในช่วงนี้เท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่ารบกันขึ้นมาจริงๆถามว่ามันจะกล้าแบบนี้หรือไม่มันไม่กล้าครับ มันไม่กล้าแน่นอน เพราะทหารเขมรกัมพูชาเขมรไอ้พวกลูกหลานพญาละแวกผมรู้จักนิสัยมันดี มันเก่งมันกล้ามันปากมันเก่งเนี่ยมันเก่งเฉพาะตอนที่เราไม่ทำมัน แต่พอเราทำมันปุ๊บเนี่ยพี่น้องคอยดูนะครับมันจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือพี่น้องก็ดูตั้งแต่ปีพ.ศ. 2554 ขนาดโดนไทยถล่มก็ไปนิดเดียวนะครับออกมาร้องห่มร้องไห้นายพลเจ้าน้ำตานะครับออกมาร้องห่มร้องไห้ปาดน้ำตาฟ้องชาวโลก นี่คือนิสัยของลูกหลานพญาละแวก อ้าว <laughs> ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมา มันติดขัดหรือเปล่ามันหยุดหรือเปล่า พี่น้องท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไว้เยอะๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เหมือนกับว่า ภาพเสียงคุณกะเพราเนี่ยมันจะติดติดขัดขัดมันจะไม่ smooth ไม่รู้ว่าโดนอะไรหรือเปล่าเนาะ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปให้เยอะๆครับกดไลค์กดแชร์ไปให้เยอะๆพี่ยุทธไอ้น่ะอะไรเนี่ย ยุทธพงศ์นะปราสาทตาเมืองทมทำไม ยังมีทหารเขมรขึ้นมาครับ ก็ไทยปล่อยให้มันขึ้นมา <laughs> ลองถ้าไทยไม่อนุญาตให้มันขึ้นมาสิครับมันจะขึ้นมาได้ไหม มันขึ้นมาไม่ได้นะครับแต่นี่ไทยปล่อยให้มันขึ้นมา วันนี้ ฝนตกสัญญาณก็เป็นอย่างนี้ไม่ติดครับครับชัดเจนดีโอเคครับขอบคุณครับ พี่สุไฮมิงวิชานะว่าฆ่าคนแรกต้องฆ่า สองตระกูลนี้ก่อนให้หมด ก็ว่ากันไปเนาะ แต่เป็นการฆ่านี่มันเป็นสิ่งอะไรที่มันเป็นบาปนะครับ <laughs> มันเป็นบาป พี่เป็นฤดีว่ารัฐบาลให้อำนาจกองทัพแล้วแต่ไม่ยอมขยับ ออกมาให้คำตอบหน่อยอ้าว <laughs> เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง รัฐบาลให้อำนาจแต่ไม่ยอมขยับทำไมถึงไม่ยอมขยับเพราะมันเกี่ยวกับงบประมาณ เพราะมันเกี่ยวกับงบประมาณ <laughs> ถ้าเกิดว่ารัฐบาลไม่อนุมัติงบประมาณในการที่จะให้มาทำสงครามมันก็จบ <laughs> ถูกต้องไหมครับการทำสงครามเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะถือปืนไปรบกันเนี่ยถามว่าได้ไม่ได้นะครับ แต่ทหารต้องกินต้องใช้อาวุธทุกอย่างต้องมีค่าใช้จ่าย ยิงกระสุนโป้งไปนัดแรกเนี่ยมันเสียตังค์แล้วนะครับ ยิงกระสุนโป้งไปนัดแรกมันเสียตังค์แล้วถ้าเกิดว่า อยากจะรบกันจริงๆเนี่ย มีทางเดียว รบแบบที่ว่าสบายใจรบแบบที่ว่าไม่ห่วงงบประมาณเนี่ย รัฐบาลต้องจัดสรรงบประมาณมาให้รบถ้าเกิดว่ารัฐบาลไม่จัดสรรงบประมาณมาให้รบมันจบนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมได้พูดให้ฟัง อ้าวงบอะไรพี่งบกลาโหมมากที่สุดในประเทศแล้วอันนี้แสดงว่ารู้ไม่จริงละ งบกลาโหมมากที่สุดในประเทศมันไม่ใช่ละครับงบประมวลงบกลาโหมไม่ได้มากที่สุดในประเทศ อันนี้คือคนรู้ไม่จริง งบกลาโหมเนี่ยมันมีอะไรบ้าง เขาแบ่งปันออกมามันมีทั้งงบเงินเดือนเบี้ยเลี้ยงต่างๆเงินอะไรต่างๆที่เอามาจัดสรรให้กับทหารนะครับ และก็งบซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์ที่เป็นงบต่างหากอีกแต่มันเป็นงบเฉพาะ ถามว่ามันงบมากไหมมันก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับ เอามาจ่ายเงินเดือนเบี้ยเลี้ยงทหารนี่ก็ แทบจะไม่พอแล้ว ถ้าเกิดว่าจะรบกันอีกเขาจะมีงบฉุกเฉินขึ้นมาอีกงบหนึ่งนะครับซึ่งงบตรงนี้ต้องเป็นรัฐบาลอนุมัติขึ้นมา มันไม่เกี่ยวกับงบกลาโหมนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าจะเอางบกลาโหม มาใช้รบเนี่ยถ้างั้นทหารทุกคนก็ไม่ต้องกินไม่ต้องใช้แล้วครับไม่ต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียกันแล้ว <laughs> พี่พายุวายุว่ามาถึง100ไหม งบอ่ะ <laughs> ก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ไม่รู้ พี่อะไรบอกว่าลองถามประชาชนดูว่าช่วยกันได้หรือไม่ถ้าจะทำศึกใช้งบมากหรือไม่คะ โอ้ถ้าจะทำศึกนะครับในสมัยสงครามบ้านร่มเกล้านะครับสมัยนั้น รัฐบาลเนี่ยเป็นทหารนะครับรัฐบาลเป็นทหารเนี่ย เสียงบประมาณไปหลายพันล้านนะครับหลายพันล้านบาทซึ่งในช่วงนั้นเป็น ช่วงเมื่อ30 กว่าปีที่แล้วนะครับเพราะว่า เกือบจะ40 ปีแล้วนะครับในสงครามบ้านร่มเกล้าเนี่ยเกือบจะ40 ปีแล้ว ขนาดในสมัยนั้นยังหลายพันกว่าล้านบาทนะครับ ถ้าเป็นสมัยทุกวันนี้ไม่ต้องไปพูดถึงเลยครับเป็นหมื่นเป็นแสนล้านครับ เนี่ย มันก็มีหลายคนว่าทำไมถึงไม่รบทำไมถึงไม่รบเพราะมันมีตัวนี้ตัวเดียวแหละครับ ทหารเนี่ย พูดง่ายๆก็คือ เขาอยากจะรบอยู่แล้วเนาะ เขาอยากจะรบอยู่แล้วแต่ถ้าเราจะรบเนี่ย เราต้องมีงบประมาณในการที่จะไปรบ ไม่ใช่ว่าจะไม่มีอะไรเลยนะครับ มันก็เหมือนเขมรแหละครับตอนนี้ถามว่าเขมรมันอยากรบไหมมันก็ไม่อยากจะรบแต่มันเก่งกล้าสามารถมันปากเก่งแค่นั้นเองเพราะเขมรมันก็ไม่มีงบเหมือนกัน งบประมาณที่มันจะตั้งไว้ในการที่จะเอามารบกับไทยมันไม่มี นอกจากว่ามันจะไปถอนเงินจากงบจากเงินที่มัน ไปทำธุรกิจสีเดาสี เทาสีดำของมันนะครับ ที่อยู่ ที่มันได้เอาไปฝากไว้ ในหมู่เกาะเคแมนเนี่ยมันถอนออกมาเป็นหมื่นๆเป็นแสนล้านน่ะนั่นแหละมันถึงจะมีงบ ในการที่เอามารบกับไทย <laughs> ตอนนี้งบประมาณแผ่นดินของมันมันไม่ได้จัดสรรไว้นะครับ พี่สมบัตินะครับว่าพูดไปเรื่อยพาคนสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงไปอยู่ชายแดนรบเองผลักดันเองรัฐแค่สนับสนุนเดี๋ยวยิงเองรัฐบาลไม่ผิด <laughs> ก็ว่ากันไปเนาะ ก็บอกว่าจบใน3 วันจะใช้เป็นพันล้าน เลยเหรอครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นค่าใช้จ่ายหมดนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นค่าใช้จ่ายหมด บางคนบอกว่าไอ้ถ้ารบกัน3 วันมันจะใช้ถึงพันล้านเลยหรือไม่ โอ้พันล้านมันน้อยไปครับพันล้านนี่มันน้อยไป พี่เสรีภาพนะครับว่าความวุ่นวายเกิดขึ้นเพราะ กลับมาทุกเรื่องที่เขมรกล้า อะไรอาจเกิดจากรัฐบาล ชาตินี่แหละ พี่ๆน้องท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คุณกะเพราด้วยนะครับตอนนี้ก็มีพี่ๆน้องเข้ามารับชมรับฟังอยู่600กว่าท่านนะครับ600กว่าท่านวันนี้ผมมาเร็วนะครับมาทุ่มกว่าๆจะเกือบ3 ทุ่มนะครับท่านไหนที่เข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับให้คนไทยได้รู้ให้คนไทยได้เห็นนะครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีอะไรอยู่บ้างแล้วผมคุณกะเพราก็จะนำมาพูดนำมาแฉนำมา อะไรต่างๆให้ฟังนะครับเมื่อฟังแล้วนะครับจะ ยังไงก็สุดแล้วแต่ท่านเนาะสุดแล้วแต่ท่านจะสนับสนุนช่องคุณกะเพราหรือว่าจะไม่สนับสนุนก็ไม่เป็นไรก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ พี่ต้นส้มว่าสวัสดีครับน้าขุนสวัสดีครับผมใช้เรือประมง <laughs> ไอเรือประมงนี่ยังไม่จบ ไอเรือประมงนี่ยังไม่จบนะครับ ตอนนี้นะครับเหมือนสมัยเมื่อปีพ.ศ. 2554 เนี่ย ที่ไทยเปิดฉากถล่มกับเขมรน่ะเพราะรัฐบาลชุดนั้นน่ะ รัฐบาลชุดนั้นนะครับ เขามีงบประมาณให้ทหารรบ เขามีงบประมาณให้ทหารรบครับ แต่ถามว่าในยุคนี้เป็นรัฐบาลชุดนี้มีงบประมาณให้ทหารรบไหมมีแต่เขาไม่อนุมัติแค่นั้นเอง <laughs> ผลักดันได้ยังไม่ทำเลย ความเป็นจริงนะครับพี่น้องครับ ถ้าเกิดว่าเรา ใช้มาตรการเด็ดขาดในการที่จะรักษาอธิปไตยของผืนแผ่นดินไทยเราเนี่ยเราใช้มาตรการเด็ดขาดในการที่จะผลักดันเนี่ย ผมรับรองว่าเขมรมันไม่กล้าหือไม่กล้าอือถ้าเขมรมันขึ้นมา ยึดตามแนวเขตชายแดนไทยเขมรเนี่ย มันเข้ามายึดอธิปไตยของไทยเราเนี่ยเราใช้วิธีการถล่มมันอย่างเดียวเนี่ย รับรองเขมรมันไม่กล้าทำ ทำเหมือนอย่างที่เขมรมันทำครับเหมือนอย่างที่ที่จังหวัดอะไรจังหวัดสระแก้วเนี่ย ที่ในพื้นที่บริเวณบ้านไร่ใหม่หรืออะไรเนี่ยที่ผมจำไม่ผิดเนี่ยที่พื้นที่บริเวณดังกล่าวมันติดกับชายแดนแล้วพื้นที่บริเวณที่ ทหารเขมรมันเข้ามาไล่ชาวบ้านไทยเนี่ยแต่ก่อนน่ะไม่ใช่แต่ก่อนแหละตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยพื้นที่บริเวณนั้นมันเป็นพื้นที่ของคนไทยมาโดยตลอด มันเป็นพื้นที่ของคนไทยมาโดยตลอดนะครับ เขมรมันมาอ้างสิทธิ์บอกว่าพื้นที่นี้เป็นของมันขนาดคนไทยเข้าไปทำมาหากินมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายเขมรมันยังมาไล่ยิงคนไทย คนไทยต้องวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนเลยครับในพื้นที่บริเวณจังหวัดสระแก้วนั่นแหละครับในตำบล ไร่ใหม่หรืออะไรเนี่ยที่ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ซึ่งมันก็เป็นปัญหากันทางฝั่งของไทยทำอะไรได้อะ ทางฝั่งของไทยทางฝ่าย ความมั่นคงของไทยทางฝ่ายกระทรวงมหาดไทยของไทยก็เข้าไปเจรจากับทางฝั่งของเขมรถามว่าเขมรมันฟังไหมมันไม่ฟัง มันไม่ฟังครับถ้าเกิดว่าคนไทยไปทำมาหากินไปทำไร่ทำสวนตรงนั้นเขมรมันไล่ยิงเหมือนเดิม ถามว่าไทยทำอะไรมันได้ทำอะไรไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วตราบใดที่ทางฝั่งของไทยเราเนี่ย ยังมาใช้มาตรการเดิมๆแบบนี้เนี่ยในการที่จะเจรจาเนี่ยไม่ยอมจะผลักดัน มีแต่จะทำหนังสือเจรจามีแต่ทำหนังสือประท้วงไปเนี่ย มันคุยกับเขมรไม่รู้เรื่องครับไอ้เขมรพวกลูกหลานพญาละแวกมันคุยไม่รู้เรื่อง มันไม่สนใจครับเพราะพวกนี้มันถือนิสัยอย่างเดียวคือถ้าตรงไหนมันบอกว่าเป็นของมันก็คือของมัน มันไม่สนใจกฎกติกามารยาทของสังคมโลกนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันเสียเปรียบวันไหนมันก็จะวิ่งแจ้นไปหาศาลโลกให้ศาลโลกตัดสินโดยเอาความที่น่าสงสารของมันเนี่ยโดยอ้างว่าเป็นประเทศเล็กๆแล้วโดนประเทศใหญ่รังแกเนี่ยไปฟ้องร้องศาลโลกให้ศาลโลกเห็นใจเนี่ยนี่คือนิสัยของเขมรถ้าอะไรที่มันทำได้แล้วมันได้เปรียบเนี่ย มันจะ <laughs> ไม่ไปฟ้องศาลโลกแต่ถ้าอะไรที่มันได้ทำแล้วมันเสียเปรียบมันจะไปฟ้องศาลโลกทันที เด็กชายแดนนะครับบอกว่า ฟังแล้วจุกปล่อยเขมรข่มเราทุกวัน มันใช่หรือใช่ผมก็จุกในอกอย่าว่าแต่ผมเลยครับคนไทยทุกคนจุกในอกหมด อย่าว่าแต่ผมเลยครับคนไทยทุกคนจุกในอกหมด พี่ๆน้องให้ดูนะครับว่านิสัยของเขมรเนี่ยมันเป็นยังไง นิสัยของเขมรเนี่ยให้ดูตัวอย่างง่ายๆในช่วง ปีพ.ศ. 2560 เนี่ย หลังจาก ที่มันรบแพ้ไทยเมื่อปีพ.ศ. 2554 แล้วมันโดนทหารไทยถล่มซะแบบโอ้โหชนิดว่าร้องห่มร้องไห้เนี่ย หลังจากที่มันโดนถล่มแบบนี้นะครับแล้วมันพ่ายแพ้แบบราบคาบกับทหารไทยไปเนี่ย มันเสียเปรียบมันก็ไปฟ้องศาลโลก แล้วศาลโลกก็ตัดสินให้มันชนะ นี่คือนิสัยของเขมรแต่พอปีพ.ศ. 2560 มันก็อยากจะได้พื้นที่ของมันเพิ่มมันก็ไปหาเรื่องหาราวไปรบกับประเทศลาว ซึ่งประเทศลาวเนี่ยก็เป็นประเทศหนึ่งที่ทำสัญญาระหว่างอะไรสามพี่น้องร่วมสาบานเขาระหว่างลาวเขมรเวียดนามเนี่ยในการที่จะร่วมกันรบเนี่ยถ้าเกิดว่าประเทศใดประเทศหนึ่งเกิดสงครามขึ้นมากับประเทศอื่นเนี่ยสามประเทศนี้เขาจะมาช่วยกันรบเนี่ยเขาทำสัญญากันเป็นพี่น้องร่วมสาบานในสวนดอกท้อ แต่ด้วยการที่ว่าเขมรมันต้องการที่จะยกไอ้ทุนมาเน็ตเนี่ยไอ้จาระเม็ดเนี่ย ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนพ่อของมันก็คือแทนไอ้ฮุนเส้นเนี่ยมันก็ต้องการที่จะแสดงแสนยานุภาพแสดงกล้ามดากของมัน เพื่อที่จะเรียกคะแนนความนิยมให้เกิดขึ้นกับคนชาวเขมรเนี่ย ทีนี้แหละครับพี่น้องครับ มันก็เลยหาเรื่องหาเราไปยึดผืนแผ่นดินลาวซึ่งคนลาวเนี่ยยังทุกวันนี้ยังโง่งมงายยังหลงกับทางเขมรอยู่ว่าเขมรเป็นบ้านพี่เมืองน้องของมันอยู่ ยังหลงว่าเป็นโอ้โหเป็นเพื่อนรักของมันอยู่ทั้งที่เมื่อปีพ.ศ. 2564 เขมรมันยกกำลังพลทหารของมันเนี่ยไปถล่มทหารของลาวจนทหารลาวไปไม่เป็นครับทหารลาวโอ้ไม่กล้ารบเลย ทหารลาวต้องยอมเสียผืนแผ่นดินตัวเองต้องยอมเฉือนพื้นแผ่นดินตัวเองเนี่ยจำนวน550ตารางกิโลเมตรให้กับทางฝั่งของเขมรไป พอเขมรมันยึดได้นะครับมันทำถนนครอบไว้หมดเลยครับไอเขต550ตารางกิโลเมตรที่มันยึดได้จากทางฝั่งลาวเนี่ยมันทำไว้เลยครับ ลาวก็โอ้โหยอมเฉือนพื้นแผ่นดินตัวเองให้กับทางเขมรไป นี่คือสิ่งที่เขมรมันได้เปรียบถ้าเขมรมันได้เปรียบมันจะไม่ยอมไปฟ้องศาลโลกแต่มันจะเอาเลย พอมันได้เสร็จมันไปทำถนนหนทางเลยครับ ทำถนนนี่ครอบไว้เลยไอ้พื้นที่550ตารางกิโลเมตรเนี่ย พี่ๆน้องคิดว่ามันน้อยขนาดไหนหรือว่ามันมากขนาดไหนก็เอาไปคูณ บวกลบคูณหารกันเอง ทุกวันนี้คนลาวเนี่ยโอ้โหไม่รู้ว่าลืมหรือยัง แต่ที่แน่ๆทหารลาว ขนาดเขมรทำกับตัวเองอย่างนี้ยังหาเรื่องหาราวในการที่จะมากัดไทยอีกโอ้ผมก็งงในตรรกะของเขมรเนาะเอ้ยน้องงงในตรรกะของกองทัพลาว ตัวเองโดนเขมรมายึดเฉือนแผ่นดินของตัวเองไปตั้ง550ตารางกิโลเมตรเนี่ยยังไปถือหางเขมรดิ อ่ะ พี่โกวิทนะครับว่าเขมรมันประท้วงรัฐบาลเรื่องอะไรครับ <laughs> เขมรเนี่ยมันประท้วงของมันหลายเรื่องนะครับหลายเรื่อง นะครับเรื่องอดอยากปากแห้งนี่ก็ประท้วงเรื่องการแย่งชิงผืนแผ่นดินชาวไปแผ่นดินที่ทำมาหากินของชาวบ้านเนี่ยมันก็ประท้วง แต่ถามว่าประท้วงแล้วมันได้อะไรมันก็ได้โดนกระทืบครับพูดง่ายคือพอมันประท้วงปุ๊บมันก็โดนทางไอ้ฮุนเซนสั่งลูกน้องมา ปิดปากหมดนะครับมันก็เลยไม่กล้านะครับนี่คือ มันเป็น หลักการของไอ้ฮุนเซนที่นำมาปกครองประเทศเขมรนะครับเขมรทุกวันนี้ก็โง่เง่าเต่าตุนยอมอยู่ภายใต้อำนาจของไอ้สองพ่อลูกตระกูลฮุนอยู่เหมือนเดิมนะครับ เวลาที่พ่อลูกตระกูลฮุนพูดอะไรออกมาเขมรนี่หงอไปหมด หงอหมดครับไม่กล้าที่จะมาหือมาอือ เอาเวียดนามก็รอยึดอีกฝั่งผบ.สูงสุดเราไปคุยแล้ว <laughs> อ๋อถ้าเกิดว่าพูดเรื่องคำไอ้เรื่องเวียดนามนี่เนาะ เรื่องเวียดนามเนี่ยเวียดนามกับไทยตอนนี้มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาก พี่วายุว่ามือปืนของเขมรยังหลบอยู่ในไทยเลย พี่มาสจันนะครับบอกว่าพี่ขุนกระเพราครับสวัสดีคุณพี่ขุนกระเพราครับสวัสดีครับ เวียดนามเก่ง พี่วายุบอกว่าเวียดนามเก่ง ถามว่าเวียดนามเก่งไหม เวียดนามก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายหรอกครับ เวียดนามนี่รบแพ้ไทยครับ ไม่ได้เก่งอะไรมากมาย แต่สิ่งที่เวียดนามทำเนี่ยในด้านความมั่นคงของเขาเนี่ย เขาไม่ได้ทำเหมือนไทย เขาไม่ได้ทำเหมือนไทย พี่น้องเห็นไหมครับ เวียดนามเนี่ย มันมีเรื่องมันมีปัญหากับเขมรเนี่ยพี่น้องคิดว่าเวียดนามมาทำไง เขมรยกคนไปประท้วงมันเนี่ยเขมรเนี่ยนะครับยกคนไปประท้วงเพื่อที่จะเอาดินแดนของตัวเองคืนจากเวียดนามเนี่ย เป็นจำนวน 2-3 พันคนเนี่ย เวียดนามก็เอาคนของมันเหมือนกันครับ เอาคนของมันมามันก็เป็น 2-3 พัน 4-5 พันคนเหมือนกันมาไล่ทุบไล่ตีเขมรครับ มันมาไล่ทุบไล่ตีเขมรเขมรหัวล้างข้างแตก เขมรหัวล้างข้างแตกเลยนะครับ <laughs> โอ้ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปให้ดู ไม่รู้ว่าจะหาเจอหรือเปล่า คลิปเขมรนะครับ หาไม่เจอ หาไม่เจอไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังเอามาเปิดให้ดู <laughs> เวียดนามมันไม่ยอม ถ้าเขมรไปหือกับมันมันถล่มเลย เขมรไป 2,000 มันมา 5,000 อย่างเงี้ย มันสั่งให้คนของมันไล่ทุบไล่ตีแล้วเขมรเนี่ยเอาทั้งแม่ชีเอาทั้งพระเอาทั้งเณรนะครับไปประท้วงเวียดนาม เวียดนามไม่สนใจเวียดนามมาไล่ทุบไล่ตี จนเขมรนี่ไปไม่เป็นครับนี่คือสิ่งที่เขมรไอ้เวียดนามมันทำแล้วถ้าเกิดว่าทหารไอ้เขมรเนี่ยยกกำลังทหารไปเวียดนามก็จะถล่มเหมือนกัน เขมรมันเลยไม่กล้าครับถ้าเกิดว่าเขมรหือขึ้นมาเนี่ยเวียดนามถล่มอย่างเดียวเนี่ย เวียดนามเขมรมันเลยหงอ ถ้าเกิดว่าไทยทำแบบเดียวกันกับทางฝั่งของเขมรได้เนี่ยทางฝั่งของเวียดนามได้เนี่ยรับรองครับเขมรจะไม่กล้าหือ แต่ทุกวันนี้ เกิดจากสาเหตุที่ว่า ทางผู้หลักผู้ใหญ่ของไทยเนี่ยได้เข้าไปมีผลประโยชน์ในพื้นแผ่นดินเขมรเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าไปทำธุรกิจน้ำมันปั๊มน้ำมันทำธุรกิจโรงน้ำตาลทำธุรกิจ การขนส่งไอ้สินค้าข้ามแดนเนี่ย ไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นธุรกิจหมดธุรกิจบ่อนคาสิโนเนี่ยคนไทยทั้งนั้น มันก็เลยทำให้เราเนี่ยต้องตกอยู่ภายใต้ อำนาจพูดง่ายคือภายใต้กำมือของไอ้ฮุนเซนมัน ถ้าเราจะไปทำอะไรมากทางฝั่งพวกนี้ก็กลัวว่าตัวเองจะเสียผลประโยชน์ที่ไปลงทุนในฝั่งเขมรมันก็กลัวไปอีก พอเวลาฮุนเซนพูดอะไรออกมาพอเวลาฮุนเซนอะไรออกมาโอ้โหเงียบกริบเงียบเป็นเป่าสาก <laughs> เงียบแบบชนิดว่าโอ้โหไม่รู้จะว่ายังไงครับอย่างที่เห็นทุกวันนี้เนาะ อย่างที่เห็นทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นแหละครับ คนไทยเราสมัยหน้าเนาะ ถ้าเกิดว่าจะเลือกสสขึ้นมาเป็นผู้บริหารประเทศเนี่ยถ้าพรรคไหนชูเรื่องราวที่ว่าถ้าเกิดว่าได้เป็นรัฐบาลแล้วเนี่ย จะทำเรื่องจะอะไรอ่ะจะทำเรื่อง ไปยื่น อะไรเรียกร้องเอาผืนแผ่นดินเก่าของไทยมาตั้งแต่นู่นแล้วครับโตนเลสาบพัตบองศรีโสพล หลวงพระบางจำปาสักที่ฝรั่งเศสเคยคืนให้กับไทยเมื่อสงครามอินโดจีนเนี่ยจะไป ฟ้องร้องเอาพื้นที่ผืนแผ่นดินตัวเองมาคืนมาให้หมดเนี่ย ให้เลือกเอาพรรคนี้ครับ ให้เลือกเอาพรรคนี้ แต่ถ้าพรรคไหนบอกเดี๋ยวเป็นขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะแจกเงินเท่านั้นแจกเงินหมื่นอย่างนั้นแจกเงินหมื่นอย่างนี้เดี๋ยวจะมาทำโน่นทำนี่อย่างนั้นอย่างนี้เอาเงินให้คุณ 3,000 บาทต่อเดือนเงี้ยไอ้คนเฒ่าคนแก่เนี่ยจะมีเงินกินเงินใช้ จะรวยกันไปด้วยกันอย่างเงี้ยอย่าไปเอามันครับ อย่าไปเอามันพวกนี้มันเป็นพวก นโยบายประชานิยม นโยบายประชานิยมพอมันขึ้นมาถามว่ามันได้ไหมมันไม่ได้ พอมันขึ้นมาปุ๊บมันไปเรียกร้องนู่น สิทธิของคนต่างด้าวนู่นไปเรียกร้องนู่นผลประโยชน์ของเขมรนู่น เพราะฉะนั้นแล้วครับใครก็ตามที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้แทนของประเทศไทยเป็นผู้บริหารประเทศไทยเนี่ย ถ้าบอกว่าเดี๋ยวจะ เรียกร้องเดี๋ยวจะตั้งคณะกรรมการขึ้นไปเรียกร้อง เอาพื้นแผ่นดินไทยคืนมาตั้งแต่พระตะบองศรีโสพลตั้งแต่โตนเลสาบมาเสียมรงเสียมเรียบมาเนี่ยหลวงพระบงหลวงพระบางจำปาสักมาเนี่ย เอาพรรคนั้นไปเลย เอาพรรคนั้นไปเลยครับ เราอย่าไปโดนพวกนักการเมืองมันหลอก เนี่ยผมไม่อยากจะคุยเรื่องนักการเมืองเลยพูดแล้วเดี๋ยวก็จะ โดน FC ทางฝั่งนักการเมืองมาสวดคุณกะเพราอีกนะครับไม่รู้จะว่ายังไงเพราะโอ้ถ้าไม่ว่ามันก็ อย่างที่เห็นกันอยู่เนาะ พี่เพียวนะครับว่าผลประโยชน์ก็ตนทั้งนั้นเนาะ พี่น้องท่านไหนที่มาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์คุณกะเพราด้วยนะครับ หรือว่าจะสนับสนุนช่องคุณกะเพราคุณกะเพราก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ พี่ไทยว่าเลือกลุงสนธิเป็นนายกโอ้ลุงสนธิคงจะไม่เป็นนายกแล้วครับถ้าลุงสนธิเป็นนายกขึ้นมานะครับผมเชื่อแน่ว่าลุงสนธิเนี่ยจะตัดความสัมพันธ์กับเขมรทันทีเลยครับประเทศไทยจะตัดความสัมพันธ์กับเขมรทันทีเลย แล้วก็ถ้าตัดจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าจะโดนใจคนไทยทั้งแผ่นดิน <laughs> จะโดนใจคนไทยทั้งแผ่นดินครับ พี่หลงนะไทยอย่างว่าจอนนี่พูดนิดเดียวมันยังเอาคืนเละ <laughs> ใช่ใช่ใช่ โอ้ยอันตรายนะพวกนี้มัน มีพวก มันมีอำนาจ มันมีอำนาจนะครับเอา คำหลายคนแก่นทักทายเข้ามานะครับ พี่เพียวลุงจะมาไหมครับลุงไหนครับลุงตู่เลยครับลุงตู่คงจะไม่มาเนาะ เพราะลุงตู่ได้ ผล จากความปวดหัวในด้านของการเมืองไปแล้วท่านคงจะไม่มาเนาะ พี่ เลือกลุงวีระดีกว่าครับมั่งครับเป็นนายกลุงวีระที่ใครเนี่ย ต้องเลือกป๋าหนุ่ยเป็นนายกครับท่าน <laughs> โอ้ พี่ภูรินนะครับว่าถ้าไทยรบจริงจบ3 วันเวียดนามลาวมีมาขอหันไหมครับไม่ คงจะ ก็ไม่แน่เนาะก็ไม่แน่เพราะว่าทางฝั่งของลาวเนี่ยถามว่าเขายังแค้นเขมรอยู่ไหมผู้หลักผู้ใหญ่ของทางฝั่งลาวผมก็ยังเชื่อว่าเขาต้องแค้นเขมรนะครับที่หาเรื่องหาราวมายึดเอาผืนแผ่นดินลาวเนี่ยในพื้นที่ ลาวใต้เนี่ย ผมเชื่อนะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ของฝั่งลาวเนี่ย เขาก็แค้นเขมรเหมือนกันที่มาเฉือนเอาผืนแผ่นดินเขาไป แต่มันก็ยังมีทหารของลาวพวกทหารชั้นผู้น้อยเนี่ย ที่ทหารชั้นผู้น้อยเนี่ยมันมาปากกล้าขาแข็งเนี่ยมันมาโอ้มันมาอยากจะท้ารบกับไทยเนี่ยอยากจะไปรวมทหารเวียดนามบ้างทหารเขมรบ้างรวมกันเป็นหนึ่งเดียวแล้วเอามารบกับไทยแบบที่นี่ว่าเป็น3 รุม 1เนี่ยกินโต๊ะประเทศไทยเนี่ยมันก็ยังมีนะครับมันก็ยังมีอยู่ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของกองทัพลาวเข้าไป แต่ถามว่าถ้าเกิดว่ารบกันจริงๆเนี่ย3 รุม 1นี้มันเป็นยังไงมันก็ปล่อยมันไป <laughs> อยากให้กลุ่มลุงสนธิมานั่งในสภาจังผมว่าถ้าเกิดว่ามานั่งจริงประเทศเขมรก็คงจะโดนตัดสัมพันธ์กับประเทศไทยเป็นประเทศแรก <laughs> ลุงวีระที่โดนจับในเขตแดนไทยไปเข้าคุกเขมร ไงครับอ๋อลุงวีระสมความคิดหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิด นามสกุลสมความคิดไหมครับ <laughs> พี่หลวงให้เป็นรมวกตไว้ด่าเขมร ก็ว่ากันไปเนาะ แต่ที่แน่ๆครับสมัยหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่ามีใครบอกว่าเดี๋ยวจะเรียกคืนเขาพระวิหารเรียกคืนพัตบองศรีโสพล หลวงพระบางจำปาสักคืนเนี่ยเหมือนอย่างที่เรา ตามอย่างที่เราได้มีหลักฐานในการที่ฝรั่งเศสได้คืนให้เราเนี่ย ผมเอาพรรคนั้น <laughs> ผมเอาพรรคนั้น ไอ้เรื่องของความมั่นคงมาก่อนครับเรื่องส่วนตัวมาทีหลังนะครับผลประโยชน์ส่วนตัวต้องมาทีหลัง พี่น้องท่านไหนที่เข้ามานะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คุณกะเพราด้วยนะครับหรือว่าจะสนับสนุนนะครับคุณช่องคุณกะเพรานะครับก็ขอขอบคุณด้วยนะครับเพราะว่าคุณกะเพราเนี่ย ไอช่วงหน้าหนาวเนี่ยคุณกะเพราจะเดินทางนะครับขึ้นดอย ไปเลี้ยงเด็กนักเรียนเลี้ยงอาหารเด็กนักเรียนนะครับในโรงเรียนตชด.ในบริเวณพื้นที่อำเภอ เชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับเป็นพื้นที่ภูเขาสูงครับแล้วก็จะนำเสื้อผ้ากันหนาวนะครับไปแจกน้องๆหนูๆด้วยไปทำกับข้าวอาหารกลางวันเลี้ยงเด็กนักเรียนในโรงเรียนตชด.ด้วยนะครับพี่น้องท่านไหนที่จะ ช่วยกันสนับสนุนช่วยกันก็ผมก็ยินดีรับทุกท่านนะครับตามหมายเลขบัญชีที่ผมได้ขึ้นให้ดูหรือว่าพร้อมเพย์นะครับหรือว่าจะสนับสนุนเป็นสิ่งของนะครับผมก็ยอมรับทุกท่านนะครับ ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะก็คงจะสมควรแก่เวลาแล้วนะครับวันนี้ผมมาไลฟ์ก่อนเวลานะครับเพราะว่ามีหลายคนหลายท่านบอกว่าไลฟ์ดึกเกินมันไปรบกวนชาวบ้านนะครับเสียงคุณกะเพรานี่มันดัง มันไปรบกวนชาวบ้านผมต้องมาไลฟ์ก่อนเวลา